สวัสดีค่ะ วันนี้น้องสตางค์นะคะ ก็จะพามาทำตำหมึกสายกันนั่นเองค่ะ วันนี้นะคะ คุณแม่ได้ไปจ่ายตลาดมาค่ะ แล้วก็ได้หมึกสายกลับมาที่บ้านนะคะ คุณแม่ก็เลยเอามาทำเมนูตำหมึกสายกันนั่นเองค่ะ อันนี้คุณแม่ก็จะเอาปากออกนะคะ เพื่อเพื่อว่าพอลาที่เรากินนะคะ มันก็จะได้ไม่กรุบๆค่ะ นี่ค่ะ จากนั้นคุณแม่ก็จะเอาขี้ออกนะคะ นี่ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นสีดำๆแบบนี้เลยขี้ของมันนะคะ และจากนั้นคุณแม่ก็จะมาคลุกเคล้ากับเกลือค่ะ นี่ค่ะ อันนี้คุณแม่ก็คนๆๆไปเรื่อยๆนะคะ แล้วก็ไล่ให้น้ำหมึกออกนั่นเองค่ะ ขี้ปลาหมึกก็คือน้ำหมึกนะคะ นี่ค่ะ อันนี้คุณแม่ก็ตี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 ให้เข้ากันเลยค่ะ เพื่อที่ว่าปลาหมึกของเราจะได้เด้งนะคะ แล้วก็นุ่มๆด้วยค่ะ ถ้าเราไม่ตีนะคะ มันก็จะไม่นุ่มนั่นเองค่ะ อันนี้จะล้างสักสองสามน้ำนะคะ แล้วคุณแม่ก็ตีไปเรื่อยๆเลยค่ะ นี่ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นแบบนี้เลยนะคะ น้ำก็เริ่มสีใสขึ้นมาแล้ว อันนี้คุณแม่ก็ตีไปเรื่อยๆเลยค่ะ แล้วก็ใช้กระชอนตักนั่นเองค่ะ อันนี้ก็จะเป็นน้ำที่สามนะคะ แล้วก็จะแช่ไว้ในน้ำเปล่านั่นเองค่ะ หลังจากแช่เสร็จนะคะ คุณแม่ก็จะเอามาลวกนั่นเองค่ะ โหทุกคนดูสิ ลวกแป๊บเดียวก็สุกแล้วค่ะ แล้วจากนั้นคุณแม่ก็จะเอามาแช่น้ำเย็นนะคะ หลังจากที่ลวกเสร็จแล้วค่ะ คุณแม่ต้องลวกให้สุกเลยนะคะ เพื่อที่ว่าตอนตำก็จะได้ไม่เละนั่นเองค่ะ นี่ค่ะ อันนี้คุณแม่ก็เอามาบวกความนุ่มแล้วก็ความกรุบด้วยนะคะ ถึงจะได้อร่อยเข้ากันค่ะ นี่ค่ะ จากนั้นคุณแม่ก็ได้เตรียมน้ำเย็นไว้แล้ว แล้วก็เอามาแช่ไว้ในน้ำเย็นนะคะ หลังจากที่รอให้ปลาหมึกนั้นหายร้อนนะคะ อันนี้คุณแม่ก็จะมาตำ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 อันนี้พริกแห้งกับพริกสดนะคะ เอามาบวกกันค่ะ เพื่อที่ว่าจะได้เผ็ดสองเท่าขึ้นนั่นเองค่ะ แล้วก็ตำกับกระเทียมรวมกันนะคะ อันนี้คุณแม่ก็ตำอย่างเมามันเลยค่ะ นี่ค่ะ หลังจากตำเสร็จแล้วนะคะ คุณแม่ก็จะมาใส่น้ำตาลปี๊บนั่นเองค่ะ ใส่ลงไปเลยนะคะ แบบนี้แล้วก็ตามด้วยน้ำปลาร้านั่นเองค่ะ เพื่อเพิ่มความนัวแล้วก็แซ่บยิ่งขึ้นนะคะ จากนั้นคุณแม่ก็จะมาใส่ผงชูรสแล้วก็ตามด้วยน้ำกระเทียมดองนะคะ อันนี้ค่ะ อันนี้คุณแม่ก็ใส่ลงไปแล้วก็ตามด้วยน้ำปลาอีกนิดหน่อยนะคะ เพื่อที่ว่าจะได้มีรสชาติเค็ม ทั้งเค็มทั้งแซ่บนะคะ อันนี้คุณแม่ก็ใส่มะเขือเทศกับมะนาวลงไปเพื่อเพิ่มความเปรี้ยวนะคะ แล้วก็สีสันสวยงามยิ่งขึ้นค่ะ อันนี้คุณแม่ก็มาคนๆๆๆนะคะ ให้มันเข้ากับตัวเนื้อนั่นเองค่ะ อันนี้คุณแม่ก็คนไปเรื่อยๆเลยนะคะ จากนั้นเราก็จะพามาใส่ปลาหมึกของเรากัน ปลาหมึกสายของเรานะคะ นี่ค่ะ อันนี้คุณแม่ก็ใส่ลงไปแล้ว แล้วก็คนๆๆให้เข้ากันเลยนะคะ อันนี้เราจะไม่ตำนะคะ เพราะว่ามันจะเละนั่นเองค่ะ แล้วก็จัดจานด้วยมะละกอนะคะ มันต้องมาตลอดค่ะมะละกอ บอกเลยว่าน่าจะแซ่บอีหลีแน่จ้า แล้วก็จัดจานให้ดูสวยงามนะคะ บอกเลยว่าน่ากินสุดๆเลยค่ะ มากินกับน้องสตางค์นะคะ